กิจกรรมสวดมนความเพียรอาจจะพัดเจ้ารวยสองครั้งที่64วันที่7มีนาคม2,568ครับบัดนี้เป็นวันที่7มีนาคม2 5งพเป็นครั้งที่64สี่ที่ข้าพเจ้ากิษณะพงคายเคลื่อนขอถวายเสียงสวดสัตยายพระสุภพิต และมนต์ต, yard, ต่างๆถวายเป็นพระบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าตรงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคราในบทสวดต่อเรื่องด้วยเถิดบทที่หนึ่งบทชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเรสุอัฏฐาสขันตุเทวดาสัทธมังมุนีราชาัูนย์นันตุสักขโมฆะทางสังเคการมีจารุเปศิปริศิขะรัตเตจันตลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจขามีตาลุวะหาคะหะเนเคหาวตทุเมหิเคเตมิจจยันตุเทวา ชลธาลาวิสเมย์ยักษ์ขั้นควัดนาคาทิฐานตาสัตสนติเกยังมุนิวรัตนนัมสาธุโวเมสุนันตุธรรมสวัสดกาโรยังมัทนาธรรมสวัสดกาโรยังมัทนาธรรมสวนากาโรยังมัทนตาบทที่สองบทปูชาพระตเตย์อิมินาสกาเลนะผู้ทางอิปุชยามะอิมินาสกาเลนะธรรมังอิปุชยามะอิมินาสกาเลนะสังถังอิปุชยามะบทที่สามบทกราพระตเตย์อาเราทั้งสมาสัตสมุทโภคะวาผู้ทาภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวาขาโตพระกวตาธรรมโมธรรมมังนัมสามิสุปฏิปันโนพระกวตโตสาวกสังโพสังขังนัมามิบทสวด ok ที่ส Samantha, AU, ica, ana, mm hmm. ok ata, ี่บทสวดนัมกังสุทิคาถะนัสสสะะควโโตตตอรหัมมมาสสสััพุทธะนโมตัสสะพระกวตโตอรหัตโตสมมาสัมพุทธัสสะนัโมตัสสะพระกวตโตอรหัตโตสมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสนาคณะปาฐะพุทธังสาวนังขฉามิธรรมมังสาวนังขฉามิส bueno ังคังสอนเรือนังขฉามิทุติยัมปิพ okay ุทธังสาวนังขฉามิ ทุติยมปีธรรมังสารังขฉามิทุติยมปีสังขังสารังขฉามิตติยมปีทุทธังสารังขฉามิตติยมปีธรรมังสารังขฉามิตติยมปีสังขังสารังขฉามิบทหกวสุสัจจะริยักอธรมนัชิเมสนังอัญญพุทโฮเมสนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพปทานัชชิเมสนังอัญญธรรมโมเมสนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพปทานัชชิเมสนังอัญญสังโฆเมสนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพปทา บทที่เจ็ดบทสดมหาสมัยสุดเอวันเมสุตังเอกังสมัยอย่างพระสวัสเกสุวิหารติกับกิรลสหสมิงมหาวเรมหาตาพิคุสังเคนะสัตถิงปัญจมัติทิพิคุสติทิสเพเหวะอรหันติทิทัสหิจะโลกาทาตุตาทุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิกติตาโหติพระขวานตังทัสสนายาพิคุสังขจาอัถโขจะตุนังสุทธาวาสิกายิกานังเทวานังเอตาโหสิออยังโคพระสวัสเกสุ วิหารติกะปิโลถุสมิงมหาวเทยาลัพัฒนาพิทุสังเขนัสทิงปัญจมาเตหิกุสตัยดิสัมเพเทวะอรหันตัยิท้าข้จะโลกาธาตุหิเทวตาเยปูเยนะสันนิปัสสะโภติภัชวันตังทัศนายะกษพิทูสังขันจะยันุนะมายันปิเยนะพคะขวัตนุปัสสังกัมเมยามะอุปัสสังกมิตวามพคะวัโตสัติเกอิปัจเจขะถาภาเสยามติอัตโขตาเทวตาเสยัตถาปินามะพละวะปุริโสสัมันชิตุมาภาหังภาษาเลยยะ ปภาษลิตัมวาพาหังสังนิเชยยเอวะเมวะสุทาวเสสุเทเวสุอันตร a t h ตาภควัโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาพุทโธตังผะอธิวาเทตวัดเอกามันตังอถังสุเอกามันตังพิตาโขเอกาเทวตาพควโตอิสันติเกอิมังคาถังกราสีมหาสมโยปวรสมิถเทวคขยาสมาคตาอัคตามหาอิมังธรรมสมายังทักขิตายวะอปราชิตาสังคันติอัตโวปาราเทวตาพุทโตสติเกอิมังคาถังกราสีตันตาพิขโวสมาระหังสุจิตตาอัตโนอุชุกามะการังสุสา ละขีวัดเนตานิคาเทตวันทระยนิลักขันติปัติสติอัลโขอปราเทวตาพระพุโตสันติเกอิมังคาถาังอภาสิเชตวาขีหลังเชตตะวะปรีคังอิทขีหลังโอหัดจะมัเมชาเตจันันติสุทาวิม,มลา,จากจะมาตาสุทันตาสุสุน,นักติอัลโขอปราเทวตาพระพุโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสัน,นังคาตาเสนตเตคมิสนันติอปายะยะทูมิงปะหายากมนุษสังเทหังเทวกายัง ปัตติปูเลสันติติอัตโขภาควาพิขุอัมมันเตสิเยปุเยนะพิขเวทัสสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติพถาคตังขสัตนายาพิขุสังคันจะเยปิเตพิขเวอเหตุสุอติตธรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควัตตานังเอตัปปรมะเจวะเทวตาสันนิปติตาอเหตุสุเสยญาถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตพิขเวภวิสันติอนาคตธรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควัตตานังอ เอตาปรมัาจีวะเทวตาสันนิปฏิสตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิชิตสามิพิคเวเทวกายานันนามนิทกิติสามิพิคเวเทวกายานันนามนิเทศสามิพิคเวเทวกายานังนามนิตังสุนาทาสาทุกังมณัสิกะโรธาภาสิตสามิติเอวันทันเตติโคติโคเตพิขูพะคบวาโตปจัสสุงพัคบวาเอตาทะโบจัสสิโลกันมนุษย์กัสสามิยะถาภุมมาตัสสิตาเยสิตาคิริขับพลังปะหิตตาสมาหิตาตุถุสีหาวัสสลีนาโลมะ สังสารพิสัมภุตโนโอทาตมนะสาสุทาวิปัสสนะมะลาวิลาเกโยปจเตปจเสเตยตววันเอกปิลวลภเวตโตอมติสัทธาสาวกเกสนีรเตหุเกยพิจตาเตวิชาณะพิบโวเตจตออปปากโรงสุตวะพุทธะสาสสนังเตสัมปาตุลักขุยานังอมรุษานัทัสนังอเปเกสตะมทักขุงสหัสสังอหัสตลินสตังเอเกสาวสานังอมรุษา มาทัสอเปเกนะตะมาทัคขุมที่สาสภาพุทาเอาขุงตันจัสมพังพญายาวิขตวานัจจคุมาตโตอมัตยิปสตถาสาวกเกศเนรเตเทวกายาพิกตาเตวิชานาถพิวเยโวหังกิตยิสามิทิริทิราหิอนุปุปโสสัตตาสัหัสสาวยักษ์าภุมมากราปิลาวทวายิทิมโตชุติมาโตวันนัตโตวันิมโตชุติมาโตวันนตโตวันทิมโต

ยิปัสติคุณพิโรราชทิโกสอคับสมิติงวังปริมจัดสังราชทัตลถปัสสติกันทัพานังอธิปติมหาราชยสสิโสปุตตปิตาสาภะวอิทมะมอะไทิมโตชุติมโตวันนัมโตสสิโนมธรมนาภิกมพิุนันสมิติงวอังขินัจัสังราชบรโภตปัสสติคุณพานังอธิปติมหาราชยสสิโสปุตตปิตาสาภะวอิทมาอะไทิมโตชุติมโตวันนัมโตสสิโนมธรมนาภิภาม จ้าสถิรนตรธรรมนาภิกรมุมบิขุนางสมิติงววลังปัชิมันจัตทิสังราชาวิลุปะโคปัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชาย้าสถิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทัตมะมาะพลาอิทิมโตชุติมโตวันั้นมัโตสถิรมนตรธรรมนาภิกรมุมภิขุนางสมิติงววลังกุตารันจัตทิสังราชคุเวโลตประสัสสติยจขานังอธิปติมหาราชาย้าสถิโสปุตตปิตัสสะภาโวินทัตมะมาภะพลาอิทิมโตชุติมโตวันั้นมัโตสถิรมนตรธรรมนาภิกรมุมภิขุนางสมิติงววลังปุริมาทิสังขตาตระโถจัตท ธนโอทัศน์าคูประจันนิกาสถานมายาคูเวนุเวนุเป็นผูวิภูจะวิภูตัสหจันทโนการมเสดโถจักกินทุกขันทุนิขันทุจักปัาโทโอปะมันโยจักเทวสูโตจักมัตติจิตาเสนนจักขันธโหนโลราชาชโนสโคอาคูปัจวัคซิโคเจวติพัลูสุยวัชสาเอเตจันเยจัราชาโนขันธพาสหราชพิโมทาณโมทาณามายพิกมุนวิกุนัสมิติงวลังกะถาคูนักษานาคาเวสาลาสหัตัดฉกากรรมพรน ัตตลาอาคูปายาคาสหญาติพิยามุนาทัตตะลธาจะอาคูนาคายะสิโนเอราวัณโอบานาโกสุลคัสเมติงวันัเยนะคาราเชสหัสายหารันติทิพาทิชาปะกิวิสุขจับขูดเวหายาสาเตชวนาปัชปัตาจิราสุปันนาอิติเตสานังอภยันตานาคราชานมาสีสุปันนโตเขมมามกาสิลุกโธสันหาหิบจัติิอุปปวะหายันตานาคาสุปันนาสละนามะ การสุดพุทธทางชิวว่าวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาพาตโลวาตวเสเติที่มาโตยุตสิโนกระกันชามหาสมาสุราทานเวกัสาเวปัจติสุจิติจัปหานาโทนภุจีสหัสัตันจาริปุตานังสภเวโรจัณมักกาสนนนิทวาพระลิ่งเสนังราภุพัทธภูปาขมูสมัยโยธานิพันธเตยพิขุนางสมิติงวนานัง อาโพจติวะปะตถีจัตเตโชวาโยตถาขมุวะลุนาวะลุนาเทวาโสโมเจยัสสาสหะเมตตาเกวนากายิกาอาคูเทวะสสิโนเถสเตทัสสากายาสัพเพนันตละววรณอที่มันโตช่จิตเหมืนโตวันนันมนโตสัตยิโนมุทมานามพิกุณวิขุนังสัมมิติงเวรังเวรุจัตเทวาสารีจ่าสมาจาตุเวยมะมาจาตุจัตทัสุปนิสาเทวาจันทัศมาคูปลกิตาคุริยัสุปนิสาเทวาสุริยามาคูปลกิตานัขัตตานิปุลกิตวาอาคูมันทะ วลาหกาวสุนัวสโเศโศสกปะาาปริธาบทเศรีทศกัย์ยเพนะนัแต่วันนที่มาโตชิติมาโตวนมโตสิโนมัทฐนาอภิกมลพี่ขุนางสัมปติวลังกะ้าครูสัวูเทวชละมัขิสิขาลิวะอริทกกาจะโรชาจะกุมาบุพัฒนิพาสิโนวัลุนาสหะทำมาจัตตุจาจะอเนชกาสุเลยยัลุจิลาอากูอาคูวาสวเนสิโนเศรีทักสณยายศเพนะนะแต่วันหนึ่งที่มาโตชิติมาโตวันนั้นมาโตยาสิณโนมาทฐาน คิดหาปฏิศิกาอาคูอาคูมโนปฏิศิกาหาคูฮัลโยเทวายเจจโลกิตวสิโนปารลขามหาปารลขาเทอาคูเทวสัสศิโนเสษเถระกายาสเพนางตะวันอิทุมนโตชุติมันโตนะมันโตยะสศิโนบุรมาณาพิกระมุพิกุนางสมิติงวันางสุกายกรุมหาอรุณะอรุณะอาคูเวคานาซัพสหโอทาตะใคยะหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขนาสถามตาหาระคชัม ไม่สังกาจายยสศิโนธนัญญาอาขาปชุนโนโยธิสะอภิวัสติพระเสด็จธาติกายสเพนานัตตะวโนทีมาโตชติมันโตวานัมโตสัสสิโนมทามานาพิกรมุนพิขุนังสมิติงวลังเขมิยาตุสิตายามะกัรทักาจายยสศิโนสัมพิจกาลมาเสถาโชตินามาจะอาโสวานิมณติติโดอาคูอาทาคูปัรันิมิตาศเสด็เตรรมาตกายสัพเพนานัตตะวโนที่มัโตชติมันโตวานัมโตสัสสิโนมทามานาพิกรมุนพิขุนังสังติงวลังเสฏฐิเทวานิกาสัพเพนานตตะวโนมามันปะเยนะอาคันฉุง เยจันเยจติสาสหะภาวุภวชชาชาติมัคีหลังโอคตินธรมะนะสวังท่าเขมโมคัตตลังนาคังเจนทวังอสิตาติตังสุภามมาปรมโตจากุตตาอิธิมโตสหัสสันนังกุม,มารลติโสจากโสภคัสสมิติงวรงสาศสพามโลกานังมหาพัมมาพิติทัตติอุปปันโนชิมัตโตพิจการมายุรสีโสทะเสถาอิสราอาคูปเจเกวะสวัตติโนสเตสัญจากมชิตมชิตโตอาคาหาลิโตปาริวาลิโตเจจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมันลเสนาภิกามิ ปัญสากันท well. ่าสะพัดมันีิยันเอถางกันท่าถาพันท่าถาลาคคนาพันทมัทุโวสมันตาปาลิวาเลถามาโววุจิตถาโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสดังอเปสัยิิตานินาตะละมาหัดจัดสลังกตะวานะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโกธนัญโตสวิชุโกตถาโสปปจุทาวติ สังกุดโธอาเยังวะเสตันจัสรังพิญญายาวุเธตะวันนัจกุบมาตโตอัมตะยิสัทาสาวกเกศเนนเตมาลเสนาวิกตาเตวิชานาถพิโวเตจาตัดอัปปะแะก็รงสุตตะวาพุทธศาสสานังวิตาลเคหิปการมงเนสัมลมันปิอิชายุงสเพวิชิตะสังคามมาพยาติตายสถิโนโมทัติสหะปูเตหิสาวกกาเตเชนสุตติประศดที่แปดประศดธรรมจักรปวัตนสูตรเอวัเมสุตังเอกังสมยมพระวัสดิ์พระลักษณ์สิจัมภัสติกับศิปนันศิปนันเนินขัตเธียตะตะโขพระสวัสดิ์ประ ปัจพัทิเตนะเนสนัเสวิตัพาโยจายังกาเมสุกาสุมาสุขาริการนุโยโคลีโนคัมโมปุทชานิโกอนาริโยอันอนัตทสันหิโตโยจายังอตะกิรัณณะฐานุโยโคทุโคอนาริโยอนัตถะสันหิโตเอเตเตพิคเวปุโภอันเตอนุปคามมัชชิมาเรือทาถาคตนะพิสัมพุทธาจักขุกานิยานะกานิอุสมายญาติญญาสัมภูธายานิพานายะสัมปัตติ กตมาจะสายพิโกเวปิจิมาบิปูาผาคเตนัทพิสัมพุธาจะคุกริยาะกิสมะยาปินาสัมพุทธญาิพานญสังวรตติอามวะอริโยะังทิโคมะเิมะโคสยที่างสมาททิติสมะสังโปสมวัจจสมะกัมมโตสมาอาชิวสมาวายมุสมสติสมธรรมทิอญโขสายพิเกเวปิจิมาปิปาาคตนัิสัมพุธาจะคุกกนิยาะกริญโสมะยปิญญาาสัมพุทธญาิพานัญสังวรตติอิทังโปนาพิโกเวทุขังนิยสัจจ สุปายาสาปิทุขขาปิเยหีสัปโยโคท, Zhao, ท e, ุโคปิเยหิวิปโยโคทุโคยังปิดฉังนารคติตัมปิทุกขังสังขิตเตนะปัจจุปทานขันธาทุขขาที่ทางโขปนาพิคเวทุขสมทโยฤิสจังยายัตันหางโโนพวิภานัทาคาสาขคตาตัตันตาพิที่มีสตทิทังกรรมฐานภาวะตันหาภวะตันหาทีทางโขปนาพิคุเทุขันยุิสจังโยตัสายเยวะตันหายาอเสาวิลาคันิโรติโรโจาโขปฏิ นิสังโฆมติอนารโยอิทังโขปนะพิคเวทุขันติุตตคำนิยติเิาลยสัจจัง・อาเมวะอริโยะฐานพิโกมัคคุสยะทิฐาสมาทิติสมาสกโปสมมาวจจสมาคตโสมาอาชิวะสัมาวายมุสมาสติกสมาสมาธิทังทุกขังริยสัจจจิตเมวิคเวปุเพอนุสสุลิสุทธเมสุจกุงทัพปะิยานังทัพปิปัญญาทัพปิวิชาทัพปะิอโลโกทัพทิตังโขไปทังทุกขังลิยสัจจังปะยินเยยันติเมว อิตะยาตันติเมตเปเวบุพเทือนลูกรสุดทันเมสุจขงท่าปฏิยานังัรือท่าปฏิปัญญาหรพอทาปฏิวิชาท่พปฏิอารมโกท่าปฏิอปทางทุกขัสมุทโยริสัจันติเมตเปเวบุเทือนลูสุดทัเมสุจขงท่พปฏิยานังหรือท่าปฏิปัญญาหรือท่ิวิชชาท่พปฏิอารโกท่พปฏิตังโขไปทังทุกขสมุทโย อริยสัจจปฏินันติเมทิเ erm ุเพออนสุรสุทธเมสุจร <yan> ิบุทัพธียาังทัพทีปัญญาทัพทีวิชาทัพทีอรโกทัพทีอีทางทุกขันิโรธอริยสัจจันติเมติเุเพออนสุริสุทธมทเมสุจรุทัพรียาังทัพที่ปัญญาทัพที่วิชาทัพที่อรโกทัพทีตังโไปทางทุกขนิโรธอริยสัจจัชิกาตัทันติเมติเศษุเพออนุสุริสุทธั์ที่ปันสุจริบาขัพทีญาณุทัพทีปัญญา สัิกตติเมติเวเอันอนุสุตเสสุดทำเปสุจขงทัาพยาทิปัิปัญญาวทปัิวิชาทัทีอโโกทัปตังทัปวิชาทัทีอโโกทัาปัิอีทางทุกขีทุคัมบีปฏิปทาริจนติเมติเวเอันอนุสุเสสุดทำเปสุจขงทัาพียางทาทัธิปัญญาวทัาพีวิชาทัาที่อโลโกทัาปัิตังโผล่ไปทาทุกขังย ทุกขันนิรุธคมันีปฏิปทาลยสัจังเวิัตันติเมติกเวบุภัอนสวสุดทำเมสุจังหงที่าณุทาที่ปัญญาทัพทีวิชาท่าที่อารมณโกราตังโขไวทังทุกขันรุามีปฏิปทาลยสัจจังคาวิววตันติเมตเก็เวบุภัยอันทูกสวยสุดทำเมสุจังงท่าปฏิยาณุทาที่ปัญญาทัพที่วิชาทาที่อารมณ์โกรทารูตังโสุวทัังทุกขัน สัตสปน้ำพรมริยาประชายยสตเทวัลุสายะกำลังสมาสัมโพธิงอภิสัมคุโตปจัยาสิงจะโตยัคโขเมทิขเวเมสุจะโตสุอริยสัจจสุเอวันติปะริตวัดถังทวทัศการยนถาภูตังยานัทถสันนังวิสุตวิสุทธิสุวิสุตถังโอโหสิอัฏฐานถังทิขเวเศรษวัเกโลเกสะพันละเกสะพมเกสัตสนาพรมริยาประชายยัติเศวัลุสายะกำลังสมาสัมโพธิงอภิสัมคุโตปจันยาสิงยานัจจปนะเมทัศนนากุทธปฏิอากุปาเมวิมุติอายัมันติมาชาตินัช ปุณณ์โวติอิทามวโวจักพระควาอัตตมานาพัจจาคคียาภิขุพระควาโตภัสิตังอภินันทุงอิมัสมินจักปณะ,ะเวียากาลระณะนัสมิงคันยะมานอีอายสมะาโตโกธัญสัตวิรชังวีตามลังธรรมาจักขูท่าปะทิยังกินจีสม,มุทัยยันธรรมมังสัพพันตังนิโรธาธรรมันติปวัตติเตจพระควา พระควาตาธรรมจักเกุรมาเทวะทำรูุ้สาวเวสุงเอตัมพระควาตาสี่อย่างอิสิปันนีคทเยอุตรังธรรมจักกลางพระยังอภิสิยังสมณเนนวะพะมเนนวะเทเวนวะมาเลนวะพะมนุวะกนจีวาลุกัสสิุมานังเทวานังสถานตัวจตุ้มพรริกาเทวะสถานุสาวเวสุงจตุมพรรษิกานังเทวานังสถานสุตวัตวติงสาเทวะสถานุสาวเวสุงตวัติงสานางเทวานังสถานสุตวยามาเทวะสถานุสาวเวสุงยามานังเทวานังสถานสุตะวันตุสิต ปัลละนิมมิตตวสวัตตีเทวสถานลูสาวเวสุงปรลนิมมิตตวสวัตตีนะเทวนัสถานสุตวารพัมมจิกาเทวสถานลูสาวเวสุงเอตัมพควารราศียังสิระเนมิขตาเยอนุตตะลธรรมจักรการปลได้ยากพริวัจจานสมเด็จนวาพันเนนณวาเทวินาวามาเลยนาวารผานุวาเกณฑจิวาโลกกสิมิต so yes. so ิอิติหะเตนะขณีนะเตนะมุหุเตนะยาวะพัมมโลกาสัตโธ อับพุทธคัจฉิอัยันจัตทัสสะหาสีโลกาธาตุสัมปสัมกมปีสัมปะกัมปีสัมปะเวทีสัปปะมโนโหราโลโอภาโสจะโอเราโอภาโสโลเกปะตุโลโกสิอติกรรมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอาตาโผขะวาอุทานังอุทานเนสิัญญาสิวัตโกโกทันโยอัญญาสิวัตโผโกทันโยติติขิหังายธรรมโตโกทันยัสะอัญญาโกทันโยเตวะวะนามังโอโหสิติ บทสวดที่๙บทสวดพุทธานุสติอิติปิโสภะครวตอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณญนัมปันโนสุขโตโลกวิทวนุตโนเพื่อมาซาหรือชีสาทเถวามุสานังพุทโธภระครวติบทสวดที่๑๑บทสวดธรรมานุสติสวาขาโตภะครวตตาธมโมสั้นทีติโกอาการลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนาจิโกจัดจัตตังเวณิโพวินจูหีติ บสวดที่สิบเอ็ดบตรสังขารุสติสุปฏิปันโนพรวโตสบกสั้งโฆอุจุปฏิปันโนพรวโตสบกสั้งโฆจายาปฏิปันโนพรวโตสบกสรงโฆสามีจิปฏิปันโนพระวโตสบกสงโฆจติทางจัตตาริปุริสายุขานิอัพลสปุาราเอสพระวโตส้าบกสังโฆอาหนยโยปาหนโยทักขินโยอัญชลีกริโยอนุตตะลัุญแจเสตัโลกัสสาติบที่ที่สองบสวดสักกตวักกตวพระตนังสังุตุมังวัลัง ที่ตังเทวะมนุษสานังทุตเตชนะโสธินานสันตุปัททวาสเพเพวุทุกขาบุปผาเสนตุเตสกตวะธรรมารตนาโกสถังอุตมาวัลังปาริลาหุปะสมะนังธรรมะเตชนะโสธินานสันตุปัททวาสเพเพภยากุปปสเมตุเตสกตวะสังขารตนาโกสตังอุตมังวัลังกนัคนียรยางคุณเนยังสังขเตชนะโสธินานสันตุปัททวาสเพเพโลกะาบุปผาเมนตุเตบุตรที่สิบสามบุตรภะขาชนะ ชยาสนากรตาพุทธ,ธาเชตวามาลังสวัสดังจตุสัจจสพังรั้งเยปิวิงสุนาราสภาตันหั่งกะลาทโยพุทธ,ธาอัตวีสตินายกาสัพเพป,ปฏิติตาไมหัง่งมัทธเกเตมุนิสลาสีเสป,ปฏิจิโตไมหัง่งพุทโธธรรมโมทวิโรจเนสังโคปฏิติโตไมหัง่งกุเรสัพพคุณากโรหัตทเยเม,มอนุรุธโธซาลิตุโตจะทักขิเนโกทนโยปิฤทิภาคัสมิงโมกราคันโนจะวา,มาเมเกทะขิเนสวะเนไมหัง่งอาสุงอนันทะลาบุลา,ลา กัสสโตจะมาห้านามโมอุพาสุงวามาโซตะเกเกสโตกิตทิพาคสนมิสุริโยปวะพังกาโลสินิสินันโนสิรัมปัโนโสพิโตมุนิปุงขบโบกุมมาและกัสโกเทโลมาเทซีจิตถาวาทัโกโซไมทั้งวัฒนีนิจางปฏิทิฐาสิกุณากะโรปุณโนอังคุลิมาโลจุปาลีนันทสิบริเทลาปันจกอิเมชาตานลาเตติละกามมาเซซาสิติมหาเทลาวิชิตาชินาวซาวกาเอตาสิติมหาเทลาชิตาวันโตชิโนลาซาฉลันตาสิลาเตเชนะอัง ข้ามังเคสูสัตสันทิตาละรัตะนางปุรโตอาสีท่าขิเนเมตาสุตะกังท่าชักคังปัดชโตจ่าอาสีวาเมอังคุริมาละกังขันธมโมขันธมโมละปัดลิตันจ่าอาตานาติยากสุตะกังอากาเซชัตนางอาสีเซซาป่ากาละสันทิตาชินานานาวะรสังยุตตาสัตตป,ปากาละลังกตาว่าตาปิตาที่สังชาตาพาหิรัต ชัดตุปัสสัตตตะวะอเซซาวินายังยันตุอนันตชินาเตชะสาวัสโตเมสกิจเจนะสตตาสัมพุทธปัญชเลชินาปัญชละมัชชทิวิหะชมหิวิหะรันตังไมหิตะเลสัทธาปาริตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภะอิเจวัมันโตสุขุขโตสุลักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตลาโยสัทธัมมานุภาวะลิโตปา จะรามิชินะปานเฉลเตบทสวดที่สิบสี่บทสวดาพาหุงม,มหาการาพาหุงสาหันสามาพีนิมิตาสาบุทันตังทีเมขลันอุทิตโคลาตาเสนมาลังทานาที่ทำมวิธีนาชิตตะวามุนินโทตันเตชาภาวตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกามาพิชุดพิยุทธชาชาชิตะตัสสะพัลตลิงโคลัมปนาละวะกามขามะทัด ทยักขังคันตีสุทันตวิธีนาชิตตวามุนินโธตันเตชะสาพวาตุเตชยมังคะลานีนาลาคิลิงคชาวาลังอัติตรรมตะูตังภาวะคิจจักกมมสนันนวาสุภาลุนันตังเมตัามุซให้เกวิธีนาชิตตวามุนินโธตันเตชะสาพวาตุเตชยมังคะลานีอุกิตาขัดขามาหิทธัต สุทาลุนันตังทาวันติโยชนะปัทังคุลิมาละวันตังอิทีพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกตวานักกัตทับมุทลังอิวัคคะพนียาจินยาญาทุทาวจานังชนะกายมัจเฉสันเตนโสมวิทินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจงวิหายามิติสัจกวาทะเกตุวาทาพิโลปิติมานัง อติอันทบูตังปัญญาปฏิปัชชาริโตชิตตาวามูนินโทตันเตชะสาภวตุเตชัยยัมังคลานิอันโทปน,นันทัพผู้ชังวิผู้ทางไม่หิดทิ้งปุเตนะเทนะผู้ชเคนะถ้ามาปยันโตอิทธูปฏิเสวิธีนาชิตตาวาผู้นินโทตันเตชะสาภวตุเตชัยยัมังคลานิทูกาหะทิธิผู้ชเคนะสุดหัตทัดทั้งพำม,มังวิสุทธิชุดติมิท,ทิภาการพิธานัง ยานาคเนธะวิธีนาจิตตวามุนินโทตันเตจัะถวตุเตชยมังคลานิเอตาปีพุทธชยมังคะะอัตถาคาถาโยวาจโนทิาทิเนารเตมตันทีหิตตวานาเนกวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังอธิขเมยยะนโรสปัญโยมหากาลุนิโกนาโทหิตายสภปาทินังปาเลตุปุเรตวาปาลมีสภาปตโตสังโโหทิมุตตะมังเอเตนะสัจวเชนะโสต ติเมชยมังขะลังชยันโตโพธิยามูแลสกานางนันทิวัตโนเอวันตะวังวิชโยโหิีชยสุชยามังคเลอปาราชิตาปังลังเกสีเสปัตถาวิโปคเลอพีเสเกสัมพุทธานางอัพคับปโตประโมทัตติสุนัขตังสุมังคะลังสุปาพาตังสุบุตรทิตังสุขาโนสมุขุตโตสุยิต ทั้งธรรมัจจาหิสูปัทักขีนางกายะกรมมังวาจากรมมังปัทักขีนางปทักขีนังมโนกรมมังปณิชีเตปัทักขีนาปัทักขีนานิกาตะวานะละพันตเทปัทักขีเนะวันตุสามังขลังลักขันตุสพเทวตาสพพะพุทธานุภาเวนะสัทาโสธีะวันตุเตพระวันตุสามังขลังลักขันตุสพเทวตาสาพะธรรมานุภาเวนะสัทาโสธีะวันตุเตพะวันตุสัพมังขลังลักขันตุสพเทวตาสาพะสังขานุภาเวนะสัทาโสธีะวันตุเต บทสวดที่สิบห้าบทสวดปฏิาฐานคาถายาเทวตาสันนิสัน,นติวิหารวาสินีทุเปกเลภูทีทะเลตหิงแต่หิงต,งต,งตาธรรมะเทนะพระวันตุปูชิตาโสถิงกะโลเตถาวิหารมันทะเลเทลาจัมมัชานวากาจัพพิคโวสารามิกาทานะปฏิอุปาสากาขขาม,มาจะเทสานิขามาจะอิสราสันตานภะูตาสุขิตาพระวันตุเตฉลาพุชายปิอันทัตจะอันทัตสัมภาวะสังเสทชาตาสอัฐโวปปาติกานิตยานิการธรรมะวลังปฏิจเจเตสัพเปิทุกขศาสกะโลตุ สังขย,ยัางท้าตุจิลังสธรรมโมธรรมธทลาจปุคลาสังโฆโหตุสมโกวะอัายาจัหิตายาจ้าอัมเหลักขตุสธรรมโมสเพปิธรรมะจาริโนุทิงสัมปาปุริเนยมะธรรมเมอริยัก เปโวติเตประสันนาโหตุสเพปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทังเปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุวุธิภาวะยัตานังสมิทังเนตุเมชะนิมาตาปิตาจักรักษณนิจจลักษณคันติปุตตะกังเอวันธรรมเมะราชาโนประชังลักันตุสัพทาบทวดที่สิบหกบทวดเทวตาอุยยโยชนะคาถาทุกขปิตาจะนิทุขาพยปิตาจะนิพยาศกปัตาจะนิสการโหตุสเปิปานิโนเอตวตาจะอัมเหีิสัมพะตัง อุญญาสัมปทางสัพเพเทวเทวานุโมทันตุสภพสสัมปติสิทธิยาธานันทันตุสัทธายะศีลังนัชันตุสัพพทาภาวนาพิรตตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตาบทสวดที่เจ็ดบทสวดสุบรรคธาโตุสัพพะสุบังคลังแักขันตุสัพเทวตาสัพพะและขันตุสัพพุทธานุภาเวนะโสธีโหตุนี่เราจะลองโัตุสัพพะสุบังคลังแักขันตุสัพเทวตาสภพสธรรมานุภาเวนะโสธีโหรตุนี่เราจะลองโัตุสัพพะสุบังคลังแักขันตุสัพเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสธีโหตุ

แตชนะละขังปฏิวิศปรสงค์สะเพยพุทธาภระปฏาปจิกเกินจะยังพลังอาถางตันจัตติชนะละขังปฏิวิศปรสงค์สะเพยพุทธาภระปฏาปจิกเกินจะยังพลังอาถางตันจัตติชนะละขังปฏิวิศประสงุ์การรอบแลครับด้วยดุลพักแห่งสัจจะฐานดุลพักษ์แห่งความเพียรผู้สมแห่งการบูชาวพระตายด้วยการสวดสัตยาญมนต์พระสุภวิริและมนิขหาองคานี้ขอความสุขสวัสดิจงเกิดมีข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าปวรจะถูกแผ่นังปวงขอให้ข้าพเจ้าจุดเดินทางโถกทางทับขอโทษเทวดาทั้งหลายโปรดออกอนุโมทนาในการสสวดัตตยาามมนน์แลละะธรรเห่ี้ เมื่อพนาแล้วกดอโหมยความให้แก่ข้าเจ้าและพระถุบคนภาพระพิตายยอดสิทิหรือยอดสิทธิเลไกูสดตลอดจนพระถุมุงคนทังวกที่สสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้ยภาพแผ่งคับปริจโจสำเร็จศักสิทุุประการเทินสาธุบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์ดยจิตภาวนาขอออเป็นพระพุชาธรรมุชาสังฆพุชาขอนนี้จงถึงผู้มีจิตสาลบสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราษฎร์ทาง้งปองพ้นจากความทุกข์กายทุกจารย พิพากษากรรมฐานคือบรญาญาณแะเจตนารจะต <le> ัุลกพิพอรเชิงศคืออายุวนาสุขาพระลาเธอขอสมุทาบุญกับพ่อปูอิสันครับ